สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง PV CENTER ค่ะ วันนี้ก็จะมารีวิวเป็นดินสอเปลี่ยนใส้แฟนซีนะคะ เป็นดินสอรูปลักษณ์ต่างๆนะคะ มีสีสันสดใสมากนะคะ แล้วก็จะเป็น หัวจะเป็นแฟนซีนะคะ แล้วส่วนใส้นะคะก็จะไม่หักง่าย แล้วก็มี สิบเอ็ด ใส้นะคะในหนึ่งแท่งค่ะ คือใช้ได้คุ้มมากนะคะ แล้วก็จะเขียนดีมากเลยค่ะ แล้วเราจะมาเขียนให้น้องๆดูนะคะ แล้วเราก็มาทำความรู้จักกับหัวแฟนซีของดินสอกดของเรานะคะ ที่มีรูปหัวต่างๆ ที่เป็นสามารถเป็นของเล่นของเราได้นะคะ แบบที่หนึ่งเลยค่ะ ก็จะเป็นรูปมือนะคะ รูปมือแบบนี้ สามารถตกได้เลยนะคะ แบบนี้เลย ตบใส่มือก็ได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบลูกข่างนะคะ สามารถดึงออกได้นะคะ แล้วก็หมุนเป็นของเล่นเราได้เลยค่ะ นี่เลย แล้วก็ ใส่ได้นะคะ แบบที่สามนะคะ ก็จะเป็นแบบนกหวีดนะคะ ที่สามารถเป่าจริงได้นะคะ มีเสียงนะคะ นี่เลยค่ะ สำหรับแบบที่สี่ก็จะเป็นแบบตัวดูดนะคะ ที่สามารถดูดติดกับโต๊ะหรือสิ่งต่างๆได้นะคะ นี่เลยค่ะ สามารถยึดติดได้นะคะ ค่ะ แล้วเราก็ได้ทำความรู้จักกันแล้วนะคะ กับดินสอเปลี่ยนใส้หัวแฟนซีของเราในวันนี้นะคะ ก็จะสามารถเขียนได้ด้วย แล้วก็สามารถเป็นของเล่นให้เราได้ด้วยนะคะ ทำให้เราเพลิดเพลินในการเขียนเลยค่ะ แล้วสำหรับวันนี้นะคะ ก็จะเป็นรูปแบบแพ็คนะคะ ก็คือหนึ่งหัวก็จะเป็นสี สี่สีนะคะ จะเป็นแพ็คสี่นะคะ ก็คือสี่สีสี่แท่งนะคะ นี่เลยค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นหนึ่งแพ็คนะคะ มีสี่สีเลยค่ะ ตัวนี้ก็จะมีสี่สีเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะเป็นแพ็คสี่ชิ้นนะคะ ในราคาเพียง สามสิบเก้า บาทนะคะ หนึ่งแพ็ค สามสิบเก้า บาทค่ะ แล้วสำหรับน้องๆคนไหนนะคะ ที่สนใจนะคะ พี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ แล้วสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ